สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมาจัดเมนู สูตรลับคุณยายนะคะ นั่นก็คือลาบเป็ดค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะทำลาบเป็ดนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ วัตถุดิบที่แม่อ้อยเตรียมนะคะก็คือ ตัวนี้ค่ะ อันนี้เนื้อเป็ดล้วนนะคะ เนื้อเป็ดค่ะ เราจะเอาหนังออกเอาเฉพาะเนื้อนะคะ แล้วก็ใครจะนำไปสับหรือว่านำไปปั่นก็ได้นะคะ ของแม่อ้อยใช้สะดวกค่ะนำไปปั่นนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องในแล้วก็หนังค่ะ หนังที่เราลอกออกมาจากตัวเนื้อนะคะนำมาหั่นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกึ๋นแล้วก็ตับ อันนี้ความชอบแล้วแต่ใครจะชอบส่วนไหนเยอะกว่ากันนะคะ สองอย่างรวมกันแม่อ้อยสองอย่างรวมกันแม่อ้อยใช้หนึ่งกิโลนะคะ วันนี้เมนูไปทำบุญกันนะคะ อันนี้เป็นวัตถุดิบหลักค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นนะคะแม่อ้อยขอนำตัวเป็ดนะคะไปรวนให้แห้งก่อนนะคะ อันนี้แม่อ้อยจะใช้กระทะใบเดิมที่เราใช้เจียวเจียวหอมเจียวกระเทียมนะคะ เป็ดเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ วิธีที่จะทำลาบเป็ดให้อร่อย ต้องนำเขามารวนแบบนี้นะคะ รวนจนแห้งอะค่ะ ก่อนอื่นขอเรียกน้ำมันจากหนังเป็ดก่อนนะคะ นำเครื่องในลงไปรวนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะรวนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จะรวนเขาเกือบแห้งอะค่ะ แล้วค่อยนำตัวเนื้อ เนื้อที่เราสับอะค่ะลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ เครื่องในแล้วก็หนัง ส่วนแรกของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำเนื้อที่เราสับมาค่ะ ลงไปรวนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอรวนเขาจนแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ รับรองสูตรนี้ไม่มีกลิ่นเป็ดเลยนะคะ วัตถุดิบทุกอย่างก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำลาบเป็ดกันเลยนะคะ ลาบเป็ดที่แม่อ้อยนำเป็ดไปคั่วไปรวนจนแห้งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะ น้ำมะนาว ข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็น้ำปลานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น พริกแห้งทอดแล้วก็ใบมะกรูดทอดนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มคลุกกันเลยค่ะ พริกไปก่อนนะคะ ความเผ็ดนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ตามด้วยน้ำปลา หนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว ใครชอบรสไหนปรุงได้ตามชอบใจนะคะ ก็ ผงชูรสแค่ปลายช้อนนะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่แม่อ้อยใส่เพิ่มความนัวนิดนึง เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งค่ะ ลาบเป็ดที่ขาดไม่ได้ก็ต้องตัวนี้เลยนะคะ เสร็จนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วเราจะใส่ที่หลังนะคะ ข้าวคั่วแม่อ้อยใส่ไปสองช้อน เคล็ดลับการทำลาบเป็ดนี่คือจะต้องนำพวก เนื้อนะคะ เนื้อเครื่องในหนังเนี่ยจะต้องเอาไปรวนเอาไปคั่วจนแห้งเลยนะคะ รับรองเป็ดไม่มีกลิ่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็ดเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวเขาอยู่นะคะ อันนี้เป็นสูตรคุณยายนะคะเนี่ยเครื่องแน่นๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูนะคะ ค่ะน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ รสอื่นได้หมดละ ดูนะคะ น่ากินมากเลย แค่นี้เองนะคะ ทีนี้เราก็พร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูทำบุญวันนี้นะคะ นะคะ เรามาโรยด้วยตัวนี้เลยค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็พริกทอดนะคะ เรียบร้อยค่ะลาบเป็ดของเรานะคะ หอมหอม และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ